สวัสดีครับ พบกับ Podcast เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ สามสิบ นะฮะ ประเด็นในวันนี้ที่เราจะคุยกันที่ผมหยิบยกมาคุยนะครับ ก็คือเรื่องของ Engagement Survey ผมเชื่อว่าท่านที่ทำงานทางด้าน เอช อาร์ น่าจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างนะครับ โดยเฉพาะในระยะหลังๆเนี่ยคำนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก แม้กระทั่งในยุคนี้นะครับ ก็ยังมีหลายบริษัทที่คิดจะทำ Engagement Survey นะครับ หลายบริษัทในบริษัทขนาดใหญ่ ก็เขาคงทำกันไปนานสักพักนึงแล้วฮะว่า บริษัทอยากรู้ว่าพนักงานรู้สึกยังไง ประเด็นอะไรที่ทำให้พนักงานผูกพันกับองค์กรนะครับ จริงๆแล้ว Engagement Survey มันคืออะไร ถ้าเรามาดูจากตัวนิยามของมันเอง จริงๆมันก็คือ มันเป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะฮะของทาง Gallup ซึ่ง เขาทำวิจัยในเรื่องของความรู้สึกของพนักงาน ถ้าพนักงานรู้สึกผูกพันนะครับ ผูกพันในที่นี้หมายถึงรู้สึกดีพอใจ แฮปปี้นะครับ ถ้าเขารู้สึกผูกพันกับองค์กรหรือ engage กับองค์กรเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพนักงานกลุ่มนี้จะสร้างประโยชน์สร้างผลงานที่ดีให้กับองค์กรได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับพนักงานที่ไม่ engage งานวิจัยของเขาพิสูจน์มาหลายปีนะฮะว่าประเด็นแบบนี้มันใช่ คนที่ engage สร้างผลงานที่ดี พอผู้บริหารระดับสูงได้ยินแบบนี้ เขาก็เลยอยากรู้ว่าแล้วพนักงานของเขาล่ะ engage กับองค์กรสักแค่ไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเขาสามารถจะสร้างความรู้สึก engage ให้เกิดขึ้นกับพนักงานของบริษัทเขาให้ได้มากที่สุด นั่นแปลว่าเขาน่าจะได้ผลงานจากพนักงานของเขาได้ดีที่สุดด้วยเช่นกัน มันก็เลยเกิด survey อันนี้ขึ้นมา สำรวจความผูกพันของพนักงานที่มีต่อองค์กรนะครับ ประโยชน์มันมีเยอะนะฮะ ในมุมของ engagement ถ้าเราทำดีๆ ประโยชน์ของข้อมูลมันมาจากข้อมูลนะครับ ถ้าเราทำแล้วเราเก็บข้อมูลที่ดีนะครับ กลุ่มตัวอย่างถูกต้องนะฮะ อ้างอิงได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะได้ข้อมูลเพื่อมาวางแผนในการพัฒนาปรับปรุงระบบต่างๆของบริษัทนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นปัจจัยที่จะสร้างความผูกพันเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะเอามาวางแผนในการพัฒนาได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่พร้อม ประเด็นคือ engagement ถ้าเราทำด้วยความไม่พร้อม เราทำด้วยความที่คิดแค่เพียงว่า เอ้ย ที่อื่นเขาทำกัน เราน่าจะทำกันบ้าง ถ้าคิดแค่นี้แล้วเราเริ่มลงมือทำ engagement เนี่ย มันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะฮะ จากหลายองค์กรที่เคยได้เข้าไปช่วยทำเนี่ย บอกได้เลยว่าบางองค์กรเขาต้องการแค่เพียงว่าอยากรู้ว่าพนักงานรู้สึกไงนะครับ แต่เขาไม่มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พอไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ พนักงานให้ข้อมูลมาแล้วไม่ได้รับ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความสนใจจากผู้บริหาร อุตส่าห์ให้ข้อมูลเยอะแยะเลย แต่สุดท้ายแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันเงียบหายไป นะครับ อันนั้นก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้ ความผูกพันยิ่งลดน้อยลงนะฮะถ้าเราไป survey ในปีถัดไปเนี่ยคะแนนมันจะต่ำลงไปอีกก็ได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราจะทำ engagement นะครับต้องบอกเลยว่าความพร้อมจะต้องมี พร้อมในที่นี้หมายถึงพร้อมในเรื่องอะไรบ้างนะครับตัวแรกที่สุดเลยก็คือผู้บริหารจะต้องพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังความเห็นของพนักงาน ตัวนี้ต้องพร้อมมากๆนะครับเพราะว่าการทำ survey หรือการสำรวจความผูกพันเนี่ย คนสำรวจเขาจะยิงคำถามตรงไปตรงมานะฮะตามประเด็นที่เขาตั้งเอาไว้นะครับว่าจริงๆแล้วประเด็นเหล่านี้มันคือประเด็นที่จะสร้างความผูกพันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือนนะฮะสวัสดิการความเป็นอยู่ leadership นะครับ การบริหารจัดการของหัวหน้าที่มีกับลูกน้องต่างๆเหล่านี้มันจะมีปัจจัยเยอะแยะเลยนะครับที่จะสร้างความผูกพัน บรรดาบริษัทที่ปรึกษาเขาจะทำแบบสอบถามขึ้นมาอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ตอบแบบสอบถามแล้วก็มีโฟกัสกลุ่มเป็นกลุ่มๆของพนักงานเพื่อตอบว่าเขารู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นการที่เราใช้คำถามเหล่านี้ พนักงานบางคนเขาจะตอบตรงมากตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าเขารู้สึกดีกับเรื่องอะไรเขารู้สึกไม่ดีกับเรื่องอะไร สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นจากความเห็นของพนักงานถ้าสรุปผลออกมาแล้วปรากฏว่าผู้บริหาร ไม่พร้อมที่จะเปิดใจ การไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็คือ มักจะเกิดคำถามจากผู้บริหารนะครับว่า ใคร ตอบคำตอบนี้ออกมา ผมอยากรู้ว่าใครที่ให้ความเห็นแบบนี้ ผมว่าบริษัทเราดีกว่านี้ผู้บริหารชอบพูดอย่างนี้นะฮะผมว่าบริษัทเราดีกว่านี้ความเห็นผมคือที่นี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลยแต่ทำไมพนักงานรู้สึกว่าที่นี่มีปัญหาใครคือคนพูด นะพอผู้บริหารไปแตะว่าใครคือคนพูดเท่านั้นแหละครับ มันไม่มีประโยชน์อีกต่อไปละไอตัวผลที่มันออกมาเพราะว่า ส่วนใหญ่ผู้บริหารจะไม่ฟังละเขาจะมีความรู้สึกว่า engagement survey ฉบับนี้มันใช้ไม่ได้มันเชื่อไม่ได้ เพราะมันขัดกับความรู้สึกที่เขาเชื่อหรือที่เขารู้สึกว่าบริษัทเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ นะฮะพอเขาเชื่อแบบนี้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือข้อมูลที่เราอุตส่าห์เก็บมาทั้งหมดจะไม่ได้รับ เอาไปใช้ละจะไม่ได้ถูกเอาไปใช้นะครับ การปรับปรุงต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะผู้บริหารปฏิเสธเล่มนี้ไปทันที นะไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วนะครับแม้ว่าในในเล่มนี้ใน survey อันนี้อาจจะมีแค่เพียง หนึ่งถึงสอง ประเด็นเท่านั้นนะครับที่มันขัดกับความรู้สึกของผู้บริหารแต่พอ หนึ่งถึงสอง ประเด็นมันขัดปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือทุกประเด็นที่ ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องจริงทุกประเด็นที่เหลือเขาก็จะไม่เชื่ออีกต่อไป ผลอย่างนี้เกิดขึ้นมันไม่เป็นผลดีถูกไหมฮะเพราะว่าพอผล survey ออกมามีประเด็นอันไหนดีอันไหนไม่ดีพอผู้บริหารไม่เชื่อปั๊บเนี่ย เราก็จะไม่ได้เอาประเด็นพวกนี้มาใช้ในการวางแผนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเพื่อจะสร้างความรู้สึกผูกพันให้มันเกิดขึ้นอย่างจริงจัง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเงียบ แล้วก็ไม่มีการบอกด้วยนะฮะว่าผลออกมาเป็นยังไงหรือจะเอาผลไปทำอะไรบ้าง สุดท้ายก็เงียบหายไป พนักงานบางทีก็มามาต้อๆกับทาง เอช อาร์ ว่าอ้าวแล้วที่เราอุตส่าห์ทำ survey กันไปเนี่ยพี่เอาไปใช้อะไรหรือเปล่า ไหนบอกว่าจะปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ไงทำไมมันเงียบล่ะ ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นถ้าไม่ถูกเอามาใช้ความรู้สึกพนักงานจะแย่ลงไปอีก เมื่อเทียบกับการที่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับ สมมติว่าเราไม่ทำ engagement survey เขารู้สึกยังไงเขาอาจจะรู้สึกดีก็ได้ แต่พอเขาให้ข้อมูลไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าผู้บริหารไม่เชื่อไม่สนใจ ความรู้สึกที่มันเคยดีก่อนทำมันอาจจะแย่ลงหลังจากทำ engagement survey ก็เป็นไปได้ ก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าบริษัทของท่านผู้ฟังท่านไหนที่คิดจะริเริ่มนะฮะทำ engagement survey หรือ satisfaction survey สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมให้ได้คือท่านต้องไปเปิดใจผู้บริหารของท่านอะว่าเขายินดีและเขาจะเชื่อไหมกับข้อมูลที่ได้มา บางข้อมูลมันอาจจะแย้งแย้งหรือขัดขัดกับความรู้สึกของท่าน ท่านจะเชื่อไหมเฮ้ยประเด็นหนึ่งก็คือคนทำ survey เขาไม่สามารถบอกชื่อนะฮะว่าใครคือผู้ให้ข้อมูลตรงนั้น เพราะนี่คือจรรยาบรรณของที่ปรึกษาจากภายนอกอยู่แล้ว มันไปคาดคั้นเอาจากเขาเนี่ยไม่มีประโยชน์ พร้อมที่สุดแล้วถึงทำน่าจะได้ประโยชน์จากจุดนั้นนะครับ แล้วแผนในการปรับปรุงแผนในการพัฒนาระบบบริหารจัดการ ระบบ เอช อาร์ ต่างๆ มันจะเกิดขึ้น แล้วมันจะไปตอบโจทย์ความรู้สึกผูกพันของพนักงานได้ดีขึ้น นะครับ ประเด็นในวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ